สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าซิกแนลครับ นี่ครับ พื้นที่สามไร่ครับ สามไร่ปลูกไว้ เป็นเวลาหนึ่งเดือนครับ บ่ทันงามปานใดครับ หนึ่งเดือน มีหญ้า ให้พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับหญ้าหญ้าธรรมศาสตร์ อันนี้ยาวแล้วเด้อครับนี่ ประมาณเพียงหัวเข่าแล้วครับต้นนี้ เพียงหัวเข่า หญ้าธรรมศาสตร์ก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้ หญ้าหวายครับ หญ้าหวาย หญ้าหวายก็งามคือกันนี่ครับ หญ้าหวาย หญ้านี่ก็มีครับนี่ หญ้าหยังเพิ่นเอิ้น หญ้าพือบ่ กับต้นผักปอดครับหญ้าธรรมชาติยังหลายอยู่ครับ เพราะว่าอันนี้ยังตอแดกครับ บ่ได้เคยตัด เบิ่ง หญ้าซิกแนล บางคนเพิ่นก็เอิ้นหญ้าในครับ หญ้าในหญ้าซิกแนล แล้วแต่คนเอิ้นครับ ก็ยังพอได้หนาปานใดครับพี่น้อง พอพอได้เรียมให้ให้ควายครับ นี่ หญ้าซิหญ้าซิกแนลอายุหนึ่งเดือน นี่ครับ บางบางอันแปลงเพิ่น ปลูกหนึ่งเดือนก็งามกว่านี้เนาะครับงามกว่าของผม ที่ของผมนี่ก็ พอได้ตัดได้ครับแต่ว่าก็บ่ทันได้หนาครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังแตกออกมาอีก นี่ครับ นี่พาพี่น้องไปเบิ่งโตเพิ่นแตก นี่ครับ แตกออกมา ตอนแรก ก็ต้นนี้ครับ นี่ ตอนแรกก็ต้นนี้ มาในเพิ่นก็แตกออกมาอีกตอ อันนี้ตอหนึ่ง นี่ตอสอง ตอสามครับนี่ครับ อันนี้ตอสี่กำลังออกมาอีกครับ น้อยๆนี่ เพิ่นก็จะเริ่ม เริ่มหลายไปเรื่อยครับเริ่มหลายเริ่มหนาไปเรื่อยครับ นี่ ตอนแรกมันก็ออกต้นเดียว นี่ครับ กอนี้ก็ได้แล้ว สี่ครับ สี่ต้น ก็กำลังจะออกอีกสองครับนี่ครับ น้อยๆนี่ครับ เนี่ยพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลูกได้หนึ่งเดือนนะครับ ก็ มองงามมองบ่อเนาะครับเนาะ นี่มองนี้ก็น้ำน้ำท่วมหลายแต่ก็บ่ตาย บ่ตายแต่ก็แพร่สาครับ นี่ อันนี้หญ้าหวายก็หลายคือกัน ก็หญ้าหวายแน่ เดี๋ยวตัดไปอีกรอบแรกรอบสองมันก็ เบิดไปครับหญ้าธรรมชาติ อาศัยส่วนหลายครับผม ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง แปลงหญ้าซิกแนล ถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไปครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปผมจะ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกครับ คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งแค่นี้ครับ นี่ครับพื้นที่สามไร่ สวัสดีครับ